องคมนตรีค่ะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่นระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมทั้งรับฟังแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีคณะต่างๆประกอบไปด้วยคณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะวิทยาการจัดการและคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประเด็นการขับเคลื่อนงานกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยทางด้านบริการและสวัสดิการนักศึกษาด้านบริการแนะแนวการศึกษาและอาชีพและด้านกิจกรรมนักศึกษา ในการนี้ค่ะก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษานำเสนอผลงานค่ะแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของนักศึกษา และในช่วงบ่ายองคมนตรีได้บรรยายพิเศษค่ะในหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงปัจจุบันพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปใจความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ให้แก่ผู้บริหารอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า สามร้อย คนต่อจากนั้นค่ะทางองคมนตรีและคณะก็เดินทางไปยังศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับด้านการศึกษาเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษาพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงด้วยนวัตกรรมทางการศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแจ้งและโรงเรียนเทศบาลสองวัดโพอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรายกระดับคุณภาพจากฐานทุนวัฒนธรรมผ้ามัดย้อมจากธรรมชาติและผ้าทอมืออำเภอบ้านโพและอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราติดตามด้านเศรษฐกิจในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากผลิตภัณฑ์แปรรูปจากอาหารทะเลจากตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราและด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการจัดการทรัพยากรชุมชนอย่างยั่งยืนสร้างการรับรู้ด้านกลไกคาร์บอนเครดิตให้แก่ชุมชนในท้องถิ่นบ้านทุ่งวัวตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราอีกทั้งทำงานร่วมกับชุมชนในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดบ้านคนบางคล้าและงานแสงสีเสียงแห่งวัฒนธรรมสดุดีพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้หมุนเวียนให้แก่ชุมชนพัฒนาจนกลายเป็นกิจกรรมประจำปีของอำเภอบางคล้าที่กำลังจะจัดขึ้นในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ